เดี๋ยววันนี้พาเพื่อนๆมาดูวิธีการผสมเกสร แบบฉบับง่ายๆของพี่เลเลยนะครับ เมื่อกี้พี่เลก็ไปได้เกสรมารอบสองก็นี่ฮะ บีบบีบลูบๆคำๆแบบนี้เอาให้ทั่วนะครับเอาให้ทั่ว แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาสังเกตอีกที นะครับพรุ่งนี้นะฮะกรณีที่ยังมีผดอยู่เราสามารถทำแบบนี้ซ้ำๆได้นะครับ อ่าก็คือเอาเกสร ตัวผู้นั่นแหละครับมาลูบๆคำๆแบบนี้ซ้ำเข้าไปอีกจนกว่าจนกว่าผดน้ำจะไม่มีนั่นแหละฮะ นี่คือสภาพดอกของวันถัดมานะครับเมื่อวานพี่เลเพิ่งป้ายไปเอง ข้อสังเกตคืออะไรครับ ผดน้ำที่เป็นเกสรตัวเมียแห้งไปแล้ว อันนี้ก็เป็นการบ่งบอกนะครับว่าการผสมเกสรเมื่อวานเนี่ย ได้ผลครับเนี่ย แห้งไปเลยอ่ะ เมื่อวานนะครับเมื่อวานป้ายวันนี้แห้งเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ เรามาดูว่าปฏิกิริยาของก้าน อ่ะไม่ใช่สิ อันนี้เป็นดอกแล้วครับเป็นดอกอันนี้จานนะฮะจาน หรือใบรองนะฮะใบรองดอกอันนี้คือก้าน <laughs> ก้านดอก นะฮะอันนี้ก็คือบริเวณที่เป็นฝักหรือเป็นดอกนั่นแหละครับ เนื้อหาใจความก็เป็นเหมือนคลิปข้างต้นว่าก่อนหน้านี้นะฮะ ก่อนหน้านี้เขาเป็นฝักมาแล้วก็มีเกสร ตัวเมียนะครับเยิ้มๆนะฮะพี่เล่ก็เลยเอาเกสรตัวผู้เป็นชมพูดำนะครับมาผสมนี่ฮะสภาพสภาพณปัจจุบันก็คือผ่านมา พี่เลตีให้ห้าวันแล้วกันเสียดายมากเลยเมื่อวานเมื่อวานเนี่ยตอนที่เขาติดแล้วเขาขึ้น ขึ้นเกสรแบบเนี้ยขึ้นนิดเดียวครับ ขึ้นเป็นผดๆแบบนี้พอมาอีกวันนี้ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้มันจะฟูฟ่องไปกว่านี้นะครับ นี่คือการผสมนะฮะการผสม เกสร หลายๆคนอาจจะรู้มาว่าเฮ้ยพี่เล่โชคเก้าชั้นมันเป็นไม้สมบูรณ์เพศนี่ มันผสมตัวมันเองได้นี่อ่าใช่ครับงั้นเรามาทำความรู้จักเรื่องของ เกสร ของโชคเก้าชั้นนะครับ ลุย พอดีพี่เลมีโชคเก้าชั้นต้นไซส์เขาเรียกว่าเริ่มแตกสาวแล้วกันเริ่มตั้งแม่ออกพอดี นี่ครับอันนี้คือดอกแรกของน้องเลยซึ่งถ้าใครตามพี่เลในคลิปก่อนหน้านี้เนี่ยไอ้ดอกแรกเนี่ยเขาเรียกว่าดอกลวงนะครับหมายความว่า ออกมาแบบ ลวงอะแบบหลอกลวงนะครับ คือเขาจะไม่ติดฝัก เนาะแต่เนื่องจากไม้อย่างที่บอกนะมันเป็นไม้สมบูรณ์เพศลักษณะมันเป็นอย่างนี้ครับอันดับแรกเลยเขาจะมี ช่อดอกแบบนี้ก่อน นะครับแต่ให้นึกก่อนว่าตอนนั้นเนี่ยมันยังไม่มียังไม่มีเกสรสีเหลืองแบบนี้คือ ออกมาแบบนี้เลยนะครับทีนี้ ถ้าเป็นดอกที่มันสมบูรณ์อันดับแรกเกสรตัวเมียจะออกก่อนเกสรตัวเมียเป็นแบบไหนมามาดูกัน ต้นนี้ ฝักออกมาน่าจะประมาณ สองสาม ฝักแล้วแต่ยังไม่ติดนะยังไม่ติดเพราะว่าเป็นแม่ใหม่เหมือนกันนี่ฮะ พี่เลเพิ่งผสมไป ก่อนหน้านี้เขามีดอกลวงไหมมีแล้วก็ร่วงไปแล้วดอกนี้ก็ผสมแต่ยังไม่มั่นใจว่าติดไหมนะครับทีนี้นี่ช่อนี้ออกมาละ นี่ครับ มันมีเกสรที่เป็นผดข้าวโพดแต่อาจจะไม่ชัดนะเพราะเมื่อเช้า อ่ะเดี๋ยวพี่เลย้อนให้ดูคลิปเมื่อเช้าก็ได้นี่เลย อันนี้ละอองที่ร่วงอยู่นะครับ ละอองเกสร นี่ พอดีบ้านพี่เลมี แม่อุ้มฝักที่ นี่ครับ ก้าน ช่อดอกเขาเพิ่งออกนี่โอ้โหนี่ฮะทำให้ดูเห็นเห็นเลย นี่ครับเกสรตัวเมีย จริงๆเราสามารถซับซับหยดหยดน้ำให้แบบ ไม่ต้องชุ่มขนาดนี้ก็ได้นะครับอาจแต่ไม่เป็นไรอันนี้ เฉพาะกิจเลยเห็นไหมฮะ เป็นหยดน้ำเลย เนี่ยไปป้ายไปก่อนไปป้ายไปก่อน นะครับ ซึ่งเราสามารถ ทำซ้ำได้นะครับทำซ้ำได้ เดี๋ยวอีกรอบหนึ่งไปเอาเพิ่มก่อน อ่ะไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้ใช้คลิปเมื่อเช้ามาตัดต่อช่วงสายเนื่องจาก ต้นนี้แค่จะต้องรอดูว่าเกสรตอนติดแล้วเนี่ยมันจะ มีเกสรขุ่นๆนะครับออกมาไหม แต่พอทำคลิปนี้ นี่ฮะ เพิ่งผสมไปเมื่อเช้าเองเชื่อไหมครับหยดน้ำหายไปหมดเลยอะ ก็แนวโน้มน่าจะติดดีนะถ้าอย่างนั้นนี่ฮะ หรือไปดูพรุ่งนี้เช้าอีกทีว่าหยด ของเกสรตัวเมียจะมีผุดออกจุดไหนไหม ถ้ามีอีกเราก็แค่เอาเกสรตัวผู้มาโบ๊ะมันเท่านั้นเอง เนี่ยมันต้องผ่านขั้นตอนนี้นะแต่ทีนี้ เราพูดเรื่องผสมแล้วใช่ไหม หลังจากนี้เรามาพูดเรื่องที่ไม่ผสม ย้อนกลับไปเรื่องการเป็น ดอกที่สมบูรณ์เพศอ่ะ ย้อนมาต้นต้นนี้อีกครั้งหนึ่งนี่ครับ ต่อให้ เกสรตัวเมียออกมาแล้ว แล้วไม่ได้ไม่ได้รับการผสมนะครับเกสรตัวผู้ก็ต้องออกแต่มันออกคนละช่วง นี่แหละครับ ถึงบอกว่าการที่ให้ผสมตัวมันเองเนี่ยมันค่อนข้างเสี่ยงเพราะเกสรตัวผู้มันจะออกหลังจากเกสรตัวเมียออกก่อน แล้วถ้าเกิดช่วงที่เกสรตัวผู้ออกมาเนี่ยเกสรตัวเมียมันเกิดหดเกิดหายไปหมดเนี่ยไม่เหลือให้ผสมเนี่ยโอกาสการติดฝักจึงน้อย มันก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมโชคเก้าชั้นบางต้นหวงฝัก แต่ทำไมโชคเก้าชั้นบางต้นไม่ต้องทำอะไรเลย ติดฝักเดี๋ยวออกลูกออกฝักมาคือ เอ่อครบวงจรของมันเลยแบบนี้ครับมันมันก็อยู่ที่สภาพของต้นไม้ในแต่ละต้น นะครับว่าต้นไหนหวงฝักต้นไหนเอ่อออกลูกออกหลานได้ดีโอเคนะครับ วันนี้พี่เลก็อยากทำคลิปให้น้องดูด้วยว่า การที่มีโชคเก้าชั้นแล้วเนี่ยจะรอให้ติดฝักอย่างเดียวโดยที่ไม่ทำอะไรเลย ค่อนข้างเสี่ยงนะครับค่อนค่อนข้างเสี่ยงแล้วถ้าเรารู้หลักการนี้แล้วเนี่ยมันช่วยทำให้เราพัฒนาสายพันธุ์เช่นเรามีแบบฟอร์มแบบไม้สวยมากเนี่ย ฟอร์มสวยเลย แล้วต้องการสีใหม่ๆเข้ามาอย่างต้นนี้ครับต้องการมากเลยก็คือต้องการสีแดงสีชมพู หรือสีที่มันเข้มๆดังนั้น ฝักนี้เตรียมลุ้นได้เลยนะครับ <laughs> เตรียม F ได้เลยเพราะว่าพี่เลใช้ดำชมพูหรือดำแดงเนี่ยมาผสม ช่วงที่เขา มีเกสรตัวเมียนะครับนี่อย่างฝักนี้ฝักนี้ก็ติดแล้วก็รออีกประมาณ ห้าหก เดือนนะครับนี่ครับ เลี้ยงต้นไม้ทำเป็นอาชีพได้นะครับอ่ะย้ำใครที่ยังไม่ได้เมล็ดโชคเก้าชั้น นะครับ นี่ ไอ ดี ไลน์ขึ้นให้อีกรอบหนึ่งนะครับ สั่งพี่เลได้เลยนะครับ นี่เป็นเมล็ดพันธุ์ที่พี่เลผสมเองนะครับผสมเอง จะคัดฟอร์มสวยๆเอาไว้ตั้งแม่พันธุ์อีกทีหนึ่งนะฮะ นี่แหละครับความสนุกความ หลงไหลชื่นชอบในต้นไม้ ในอนาคตมันพัฒนาเป็นอาชีพได้ นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่สนับสนุนช่องนะครับโดยการคอมเมนต์หรือกดไลค์ นะส่วนใครอยากได้เมล็ดเชิญสั่งได้เหมือนเดิม บ๊ายบายสวัสดีครับ สวัสดีครับ